สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจข้อมูลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พิมพ์คอมเมนต์ เพื่อเพิ่มพลังการมองเห็นให้กับ channel เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยพรีวิวลิเวอร์พูลแข่งเวสต์แฮมคืนนี้ เวลา สามทุ่มห้านาทีที่สนามลอนดอนสเตเดียม ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแข่งเวสต์แฮมมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เกม ลิเวอร์พูลชนะ แปดสิบหก เกม เสมอ สามสิบแปด เกม และแพ้เวสต์แฮม ยี่สิบเก้า เกม ซีซั่นที่แล้วเกมแรกที่ลอนดอนสเตเดียมลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมสองที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนสถานการณ์ของทั้งสองทีมในปัจจุบันเริ่มที่ฝั่งลิเวอร์พูลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตารางใกล้ได้ลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัว แบบที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่พวกเรามีชีวิตอยู่ โดยลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง เกมมีอยู่ สิบแปด คะแนน อาร์เนอร์คุมทีมลิเวอร์พูลแพ้ทีมคู่แข่งไปแล้วถึง เก้า เกมจาก สิบสอง เกมล่าสุดในทุกรายการ นอกจากนั้นแล้วยังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์เฮงซวยให้กับลิเวอร์พูลด้วยการทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูแรกให้กับทีมคู่แข่งไปก่อนถึง สิบ เกมจาก สิบสอง เกมล่าสุดอีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นอาร์เนอร์ยังสามารถทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ทีมคู่แข่งด้วยสกอร์ที่ห่างกัน สาม ประตูมาได้ สาม เกมล่าสุดติดต่อกันอีกด้วย เริ่มตั้งแต่บุกไปแพ้แมนซิตี้ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสาม ตามมาด้วยเปิดแอนฟิลด์แพ้ฟอเรสต์ ศูนย์ ประตูต่อสาม และล่าสุดเพิ่งแพ้คาบ้านอีกครั้งให้กับ พี เอส วี ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสี่ โดยในเกมคืนนี้อาร์เนอร์ก็ได้ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์เฮงซวยให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้ง ด้วยการได้ลุ้นทำสถิติพาลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ทีมในลอนดอนเป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกันในลีกซีซั่นนี้ ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมแม้ปัจจุบันจะได้ลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัว โดยการอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง ลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง เกมเก็บไปได้ สิบเอ็ด คะแนน แต่ สาม เกมหลังสุดเอสปิริโตซานโตผู้จัดการทีมเวสต์แฮมที่เคยสร้างความชอกช้ำให้กับอาร์เนอร์เมื่อซีซั่นที่แล้ว สามารถพาทีมเวสต์แฮมชนะได้ สอง เกม และเสมอ หนึ่ง เกมจาก สาม เกมหลังสุด เวสต์แฮมเก็บแต้มได้ถึง เจ็ด แต้มในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งถือเป็นการเก็บแต้มที่มากกว่าช่วง สาม เดือนแรกของซีซั่นนี้ของพวกเขาถึง สอง เท่า โดย สอง เกมที่ชนะจาก สาม เกมล่าสุด เป็นเกมเหย้าที่เล่นในบ้าน ด้วยการชนะนิวคาสเซิล สาม ประตูต่อหนึ่ง และชนะเบอร์นลีย์ สาม ประตูต่อสอง เวสต์แฮมจึงกำลังได้ลุ้นทำสถิติชนะในบ้าน สาม เกมติดต่อกันในเกมคืนนี้ ส่วนนักเตะเวสต์แฮมที่ไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมคืนนี้มีด้วยกันคนเดียวเท่านั้น ก็คือจอร์จเออร์ตี้กองกลางดาวรุ่ง ทำให้เวสต์แฮมมีนักเตะพร้อมใช้งานมากกว่าลิเวอร์พูล เพราะลิเวอร์พูลมีนักเตะที่บาดเจ็บถึง สาม คน อย่างไบเซติต เลโอนี่ และฟิมปง และต้องรอเช็คความฟิตก่อนแข่งอีก สอง คนอย่างฟลอเรียนเวียตและคอนเนอร์แบดลีย์ ส่วนจุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสองทีมก่อนเกมคืนนี้ เริ่มที่ฝั่งลิเวอร์พูลมีจุดแข็งที่ได้เปรียบเวสต์แฮมในเวลานี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือซาร่า แม้ซาร่าจะฟอร์มตกช่วงนี้ แต่ซาร่ามักทำผลงานได้ดีเวลาแข่งกับเวสต์แฮม โดยมีส่วนร่วมถึง ยี่สิบ ประตู จาก สิบแปด เกมที่ซาร่าได้ลงแข่งกับเวสต์แฮม ส่วนจุดอ่อนของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้มีมากมายหลายจุด เช่นปัญหาผู้จัดการทีมมือไม่ถึง อีโก้สูง ชอบอ้าง และไม่ไว้ใจลูกทีม ปัญหาการจบสกอร์ ปัญหาการรับมือบอลยาวและลูกตั้งเตะของคู่แข่ง ปัญหานักเตะในพื้นที่ริมเส้นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เล่นแย่ทั้งเกมรุกและเกมรับ ปัญหาความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆระหว่างแข่ง และปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่ไม่สามารถพูดได้หมด เพราะจุดอ่อนของลิเวอร์พูลในตอนนี้มีมากมายเหลือเกิน และกำลังจะมีปัญหาเพิ่มอีกในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะซาร่ากำลังจะไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนหน้า จึงทำให้ลิเวอร์พูลกำลังจะเจอกับปัญหาขาดนักเตะริมเส้นไว้ใช้งานหนึ่งคน ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมจุดแข็งของพวกเขาในเวลานี้ก็คือนักเตะเริ่มกลับมาเล่นกันได้ดีอีกครั้ง โดยเฉพาะเกมที่เล่นในบ้าน และสามารถทำประตูได้ถึง แปด ประตูจาก สาม เกมลีกหลังสุด เกมรุกของเวสต์แฮมในเวลานี้จึงค่อนข้างน่ากลัว นอกจากนั้นแล้วคาร์ลัมวิลสันยังอยู่ในช่วงที่โชว์ฟอร์มได้ดี หลังยิงได้ถึง สาม ประตูจาก สอง เกมลีกหลังสุด เวสต์แฮมในตอนนี้ยังดูเล่นเกมรับได้ดีขึ้น และมีเกมสวนกลับที่อันตรายมากขึ้นนับตั้งแต่ดูโน่มาคุมทีม ส่วนจุดอ่อนของเวสต์แฮมในตอนนี้ก็คือเวสต์แฮมชนะลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจาก สิบแปด เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่แข่งกับลิเวอร์พูลโดยแพ้ลิเวอร์พูลมากถึง สิบสี่ เกม นอกจากนั้นแล้วผู้เล่นในแนวรับของเวสต์แฮมก็ค่อนข้างวิ่งช้า มีปัญหากับการป้องกันพื้นที่ half space ส่วนพื้นที่กองกลางก็ไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ มักมีปัญหาเวลาเจอทีมคู่แข่งเล่นเกมสวนกลับตอนช่วง transition โดยผู้ตัดสินหลักในสนามในเกมคืนนี้ก็คือดาเลนอิงแลนด์ ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือพอลเทียนี่ ด้านออปต้าทำนายผลการแข่งขันเกมคืนนี้เอาไว้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะเวสต์แฮม สี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสแพ้เวสต์แฮม ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนวูสกอร์ทำนายผลการแข่งขันในเกมคืนนี้เอาไว้ว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าเกมคืนนี้ลิเวอร์พูลน่าจะแพ้นะครับ และผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลแพ้มากๆเลย เพราะอาร์เนอร์นะครับจะได้โดนไล่ออกสักทีนะครับ ผมยังคงมองว่าหากลิเวอร์พูลยังให้อาร์เนอร์คุมทีมต่อไป สถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลจะแย่ลงกว่านี้แน่นอน เพราะสถิติในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ชี้ให้เห็นว่าทีมระดับกลางตารางจำนวนมาก สามารถเก็บแต้มเฉลี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมในซีซั่นนี้ แถมมีเวลาพักฟื้นร่างกายและเตรียมตัวมากกว่าลิเวอร์พูลอีกด้วย การแข่งกับทีมระดับกลางตารางจึงยากขึ้นกว่าเดิมในซีซั่นนี้ หากลิเวอร์พูลยังปล่อยอาร์เนอร์ให้คุมทีมต่อไป ก็เตรียมได้ลุ้นหนีตกชั้นได้เลย ด้าน The East Anfield ก็ได้ออกมาคาดการณ์รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่อาร์เนอร์น่าจะใช้ในเกมคืนนี้เอาไว้ว่า ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นอริซงกองหลังประกอบไปด้วยโจน โกนาเต้ ฟานไดและโรเบอร์สันกองกลางประกอบไปด้วยโซบอสไลกาเฟนแบกและแม็กลิสเตอร์กองหน้าประกอบไปด้วยซาร่า อิซัก และกักโป ทั้งหมดนั้นก็เป็น preview ก่อนเกมคืนนี้นะครับ และเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ อยากให้เกมคืนนี้จบลงแบบไหนกันครับ ประเด็นต่อมามาเก็บตกบทสัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้ของอาร์เนอร์กันนะครับ เรื่องแรกอาร์เนอร์เปิดเผยว่าแม้ลิเวอร์พูลกำลังมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ แต่เขาขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการเล่น หรือผู้เล่นตัวจริงในสนามแบบครั้งใหญ่ได้ เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บและขาดการฝึกซ้อมก่อนแข่ง เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนระบบการเล่นแบบทันทีทันใดอย่างสิ้นเชิงจึงไม่สามารถเป็นไปได้สำหรับเขา เขายืนยันว่าระบบการเล่นที่เขาได้วางเอาไว้ให้กับลิเวอร์พูลในตอนนี้ เป็นระบบการเล่นที่เหมาะสมกับผู้เล่นที่มีที่สุดแล้ว แต่แค่ลูกทีมของเขาต้องกลับมาโชว์ฟอร์มที่ดีให้ได้อีกครั้ง เรื่องต่อมาอาร์เนอร์เปิดเผยว่าสาเหตุที่เอ็นโดไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเลยในพรีเมียร์ลีกก็เป็นเพราะไรอันกราเฟนแบร์กทำได้ดีกว่าเอ็นโดแม้ช่วงนี้กราเฟนแบร์กจะฟอร์มตกก็ตาม นอกจากนั้นแล้วกราเฟนแบร์กยังฟิตสมบูรณ์ตลอดทั้งซีซั่นอีกด้วยทำให้เอ็นโดได้ลงเล่นน้อยลงในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามเขาขอยืนยันอีกครั้งว่านักเตะตัวสำรองของเขาทุกคนยังคงสามารถพิสูจน์ตัวเอง หาทางเอาชนะใจเขาให้ได้ในสนามซ้อมเสมอ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของอาร์เนอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลังสองบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์เนอร์นี้ถูกเผยแพร่ออกมานะครับ บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศบนโลกโซเชียลส่วนใหญ่ดูจะไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับที่อาร์เนอร์ออกมาตอบคำถามสื่อ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่ข้อมูลเบื้องหลังจากโจนาธานนอตคอฟกันนะครับ ล่าสุดโจนาธานนอตคอฟหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของสื่อคุณภาพอย่าง เดอะไทมส์ ได้ออกมาเล่าเบื้องหลังเหตุการณ์ที่สโมสรลิเวอร์พูลยังไม่ไล่อาร์เนอร์ออกจากตำแหน่งในช่วงนี้เอาไว้ว่าท่ามกลางช่วงฟอร์มตกที่เลวร้ายที่สุด เจ็ดสิบเอ็ด ปีของลิเวอร์พูลผู้บริหารระดับสูงยังคงเชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์อย่างเต็มที่และไม่คิดที่จะปลดเขาออกจากตำแหน่งก็เป็นเพราะ สาม เหตุผลด้วยกัน เหตุผลที่หนึ่งเป็นเพราะอาร์เนอร์และผู้บริหารสโมสรมีความคิดเห็นสอดคล้องกันเรื่องการฝ่าวิกฤตโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดได้มีการพูดคุยส่วนตัวกับอาร์เนอร์เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อตอกย้ำหลักการสำคัญคือความอดทนและการให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเหตุผลที่สองเป็นเพราะผู้บริหารมองว่าผลงานปัจจุบันเป็นเพียงเสียงรบกวนที่เกิดจากช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของทีมและยังคงเชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์ผู้ที่เพิ่งนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อเจ็ดเดือนก่อนและเหตุผลที่สามเป็นเพราะผู้บริหารมองว่าปัญหาฟอร์มตกเกิดจากปัญหาการปรับตัวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทั้งเรื่องการปรับตัวของผู้เล่นใหม่ การปรับตัวกับการจากไปของโชต้าและการปรับตัวกับการสร้างทีมใหม่เกือบทั้งหมดขึ้นมาคณะผู้บริหารของลิเวอร์พูลจึงยังคงเชื่อว่าอาร์เนอร์เป็นผู้จัดการทีมระดับชั้นนำที่แค่ฟอร์มตกชั่วคราวและสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องทำในตอนนี้ก็คือการแก้ปัญหาให้กับทีมในระยะเวลาอันสั้นให้ได้เพื่อให้แผนระยะยาวของทีมลิเวอร์พูลที่วางเอาไว้ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากโจนาธานนอตครอฟนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ไม่ได้ดูเหมือนว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลอย่างคณะผู้บริหารอาร์เนอร์สตาฟโค้ชเหล่านักเตะลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนบอลจะร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันปัญหาของทีมในเวลานี้ออกไปได้แต่อย่างใดนะครับแต่ดูเหมือนกับว่าคณะผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังทะเลาะกับแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ที่ไม่ต้องการอาร์เนอร์อยู่นะครับและดูเหมือนว่าคณะผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูลจะมองว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลกลุ่มนี้ที่ไม่ต้องการอาร์เนอร์นั้นดูบอลไม่เป็นไม่เข้าใจการบริหารทีมเหมือนพวกเขาก็รอดูกันต่อไปนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมก็ยังคงมองเหมือนเดิมนะครับว่าอาร์เนอร์ไม่ควรคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปอีกแล้วนะครับประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของเอเลียนแอนเดอร์สันกันนะครับล่าสุดเคโคบนักข่าวจากเดลิเมลความน่าเชื่อถือข้อมูลเรื่องตลาดนักเตะ tier สองได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ก็เป็นอีกสองทีมที่สนใจเอเลียนแอนเดอร์สันกองกลางฟอเรสต์วัย ยี่สิบสาม ปีอยู่ในขณะนี้โดยฟอเรสต์ต้องการค่าตัวแอนเดอร์สันประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางเคโคบนักข่าวจากเดลิเมลความน่าเชื่อถือข้อมูลเรื่องตลาดนักเตะ tier สองนะครับก็ฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าปีหน้าลิเวอร์พูลน่าจะซื้อกองกลางเพิ่มถ้าไบเซติดยังไม่สามารถลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องได้นี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งกับเวสต์แฮมในเวลา สามทุ่มห้านาทีนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ